นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยามรุ่งทิวากร สาดสะท้อนด้วยแสงสีทองผ่องอำไพ แผ่รัศมีแก่สรรพชีวิตอันน้อยใหญ่ต่างลืมตา ประดุจดั่งปัญญาที่ชัชวาล เมื่อถึงรัตติกาลที่เงียบสงบ ก็ผ่านพบด้วยความมืดมิด เปรียบชีวิตที่ไร้แสงสว่างหาทางออกไม่เจอ มนุษย์เรานั้นเป็นผู้เห็นแก่ตัว และมีกิเลสนานับประการ ยอมล้างผลาญเผ่าพันธุ์เพื่อเอื้อผลประโยชน์ส่วนตน ละเลยความเป็นคนจนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มั่งมีอยู่ในคราบของนักบุญปีศาจ ปราศจากความดีและความน่าละอายใจ ไร้ซึ่งการให้และการเผื่อแผ่ จิตใจถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดแห่งรัตติกาล นรชนจึงน่าสงสารเมื่อไม่อาจพบผ่านความดีแห่งแสงพระธรรม ดูเหมือนโลกจะจนตรอก มนุษย์จะจนใจกับสภาวะเช่นนี้ แต่นับว่าชาติยังมีโชค โลกยังมีชัย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งแห่งพลังของจิตอาสา พระองค์ได้ตรัสกับพระอรหันต์หกสิบรูป ให้ไปประกาศพระศาสนาหลังพรรษาว่า จารถะภิกขเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายจงเดินทางจาริกไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่คนอันมาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก การที่พระอรหันต์ทั้งหกสิบรูป เดินทางไปทำประโยชน์สุขแก่ชาวโลก ถือว่าท่านทำงานด้วยจิตอาสา อาจกล่าวได้ว่า พระอรหันต์ทั้งหกสิบรูปนี้ เป็นต้นแบบของจิตอาสาที่สมบูรณ์ จิตอาสาจึงเป็นจิตที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย และสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นจิตที่ไม่อาจนิ่งดูดายเมื่อพบเห็นปัญหา หรือความทุกข์ยากที่อาจเกิดขึ้นกับผู้คน เป็นจิตที่มีความสุขเมื่อได้ทำความดี และเห็นหน้าตาที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เป็นจิตที่เปี่ยมด้วยบุญ หนุนด้วยความสงบร่มเย็น และเป็นพลังแห่งความดี ความเป็นจิตอาสานั้น เมื่อมีอยู่ในสังคมใด สังคมนั้นย่อมเป็นสังคมที่น่าอยู่ และยังช่วยพัฒนาสังคมให้ร่มเย็น ด้วยหลักธรรมรวมสามประการดังนี้ ประการแรก รวมความรักจิตอาสา ที่พร้อมจะเสียสละให้แก่คนอื่นด้วยพรหมวิหารสี่ เมตตานั้นปรารถนาให้เป็นสุข กรุณาช่วยพ้นทุกข์ด้วยสงสาร มุทิตาพลอยยินดีเจริญงาม อุเบกขาใจเป็นกลางไม่ลำเอียง ความเมตตาและความกรุณาเป็นคุณธรรมพื้นฐานของจิตอาสา เพราะคอยกระตุ้นเตือนให้คิดช่วยเหลือ และให้บริการแก่คนอื่น ต่อมาเมื่อเห็นคนอื่นได้มีสุข เพราะการช่วยเหลือนั้นก็เกิดมุทิตา คือพลอยยินดีกับเขา และในการช่วยเหลือนั้นให้ทำด้วยใจอุเบกขา คือมีความยุติธรรมไม่ลำเอียง ประการที่สอง รวมน้ำใจจิตอาสา ที่พร้อมจะเสียสละให้ด้วยสังคหวัตถุสี่ หรือวิธีสงเคราะห์สี่ประการดังนี้ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตา คือการโอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์การงาน สมานไมตรี ประการสุดท้าย รวมความตั้งใจความมุ่งมั่น ด้วยพลังของจิตอาสา ที่พร้อมจะเสียสละเพื่อผู้อื่นในยามยาก ด้วยหลักธรรมนำสู่ความสำเร็จคืออิทธิบาทสี่ ฉันทะ รักในงานพร้อมทำเพื่อผู้อื่น วิริยะ จิตสดชื่นเพียรงานอย่างเข้มแข็ง จิตตะรู้ สติ ใจแข็งแรง วิมังสาแกร่ง รอบคอบชอบปรับปรุง ธรรมทั้งสามประการที่ได้กล่าวมานั้น ล้วนเป็นธรรมที่สร้างพลังแห่งจิตอาสา เปรียบเหมือนลิ่มสลักกาวใจที่เชื่อมประสานสมาชิกในสังคม ให้ผูกรักสมัครสมานสามัคคีกัน เพื่อพัฒนาสังคมให้ร่มเย็นอยู่เสมอ จิตอาสาจึงมีความสำคัญมากต่อสังคมไทย ยิ่งมีมากเท่าไหร่ สังคมนั้นก็จะน่าอยู่ กลายเป็นสังคมแห่งคุณภาพ ที่ทุกคนสามารถอยู่รวมกันได้อย่างสันติสุข ท่ามกลางการแบ่งปัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบไร้เงื่อนไข นับเป็นบุญวาสนาของพสกนิกรชาวไทย เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ ทรงให้ความสำคัญแก่เรื่องจิตอาสาเป็นอย่างมาก ดังที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำดีด้วยหัวใจ นั่นคือประชาชนมีจิตอาสา คิดทำความดีเพื่อคนอื่นด้วยความเต็มใจ โดยไม่มีใครบังคับให้ทำ ดังพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก เรื่องเวนิสวานิชตอนหนึ่งว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน กิจกรรมจิตอาสาในสังคมไทยจึงมีให้เห็นมาอย่างต่อเนื่อง การช่วยเหลือทีมหมูป่า สิบสาม คนออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ถือว่าเป็นจิตอาสาระดับโลก ประเทศไทยเป็นเวทีของการแสดงออกของจิตอาสานานาชาติ เรื่องจิตอาสาในสังคมไทยได้ขยายเครือข่ายไปทั่วโลกแล้ว นอกจากนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างหนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ประจักษ์คือ พลังของจิตอาสาของพี่น้องชาวไทย น้ำใจของคนไทยได้บรรจุไว้ในข้าวของเครื่องใช้ ที่มอบให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เปรียบเป็นยารักษาโรครักษาใจได้เป็นอย่างดี สะท้อนให้เห็นถึงพลังของจิตอาสาอย่างเป็นรูปธรรม จิตอาสาทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น จึงเปรียบเป็นเวยาวัจจมัย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบ คือบุญที่สำเร็จด้วยการขวนขวายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น คือจิตที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย และสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์ คือจิตที่ไม่อาจนิ่งดูดายเมื่อเจอปัญหา คือจิตที่เปี่ยมด้วยบุญ คือความสงบร่มเย็น และเป็นพลังแห่งความดี กล่าวได้ว่า พลังจิตอาสา คือยาวิเศษที่ช่วยลดความเห็นแก่ตัวของคนเราได้เป็นอย่างดี ดังนั้น หากสังคมใดที่ผู้คนมีจิตอาสาจำนวนมาก ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทำงานเสียสละให้แก่ส่วนรวม สังคมนั้นย่อมเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม มีความเจริญงอกงามทั้งด้านวัตถุและจิตใจ เป็นอานิสงส์อันงดงาม พระพุทธศาสนายังคงเป็นเรือนใจของไทยทั้งชาติ ตราบใดที่ธรรมะแห่งจิตอาสา ยังคงงดงามภายในจิตใจของไทยทั้งแผ่นดิน ความสงบสุขร่มเย็นก็ยังคงอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยตราบนั้น จิตนำทางสร้างธรรมให้ล้ำเลิศ อาสาเกิดบรรเทาทุกข์ด้วยการให้ จิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ สังคมไทยพัฒนาพาร่มเย็น